โรงพยาบาลนครนายก กลุ่มงานเวชกรรมสังคม จัดโครงการวันเบาหวานโลก กิจกรรมดูแลสุขภาพ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณลานโดมอเนกประสงค์ของวัดดง ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก แพทย์หญิงอุบลวรรณ สุตาภิรัตน์ รองผู้อำนวยการฝ่ายภารกิจปฐมภูมิ โรงพยาบาลนครนายก เป็นประธานเปิดกิจกรรม พร้อมคณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนครนายก อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และประชาชนเข้าร่วมในโครงการวันเบาหวานโลก มาให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพ ในโครงการนี้มีบริการเจาะน้ำตาลที่ปลายนิ้วค่ะ แนะนำการรับประทานอาหาร แนะนำการออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพเท้า ให้ฟรีตลอดงานค่ะ ด้วยกลุ่มงานเวชกรรมสังคมและกลุ่มงานสุขศึกษา โรงพยาบาลนครนายก ได้จัดโครงการวันเบาหวานโลก ในกิจกรรมดูแลสุขภาพ เพื่อให้ประชาชนได้รับความรู้ความเข้าใจ ตระหนักถึงความสำคัญในระดับน้ำตาลในเลือด ในการดูแลสุขภาพเบื้องต้น พร้อมแนะนำการรับประทานอาหาร และการออกกำลังกายให้สม่ำเสมอเป็นต้นค่ะ News24 สถานีประชาชน สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน